ขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านนะฮะที่เลือกและให้ความไว้วางใจกายจิตนะฮะที่เปิดใหม่และพร้อมให้ทุกคนได้มา ใช้บริการนะครับกายจิตนะฮะสถานบริการสุขภาพที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับและในวันนี้เราได้มาทำการนะฮะเปิดร้านกายจิตอยู่ที่ปั๊มปตท. จิฟฟี่นะฮะปั๊มปตท.จิฟฟี่ถนนบรมราชชนนีปิ่นเกล้านะครับนครชัยศรี ช่วงระยะเวลาของ ที่กิโลเมตรที่ 26 ใช่นะฮะกิโลเมตรที่ 26 เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะทุกๆคนที่ได้มาใช้บริการภายในปั๊มน้ำมันปตท.แห่งนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ที่มาเติมลม จักรยานยนต์นะฮะท่านพี่ที่ใช้รถพ่วงรถลากนะฮะหรือว่าจะเป็นรถสไลด์แล้วก็ที่มาเติมน้ำมันนะฮะภายในสถานบริการปั๊มน้ำมันปตท. สเตชันนะครับวันนี้กายจิตของเราครับนะฮะ มีความโดดเด่นและมีความทันสมัยฮะและก็มีความเรียบง่ายเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเห็นโต้งเนี่ยพูดแต่อยู่ข้างหน้าอยากจะไปสัมผัสด้านในเอ๊ะเก้าอี้นวด โครตอนหรือว่าร้านกายจิตของเราเนี่ยนะฮะมีความโดดเด่นและหรูหราขนาดไหนและอยากจะสัมผัสนะฮะในอากัปกิริยาต่างๆนะฮะเดี๋ยวต้องพาเพื่อนๆเข้ามาติดตามรับชมภายในร้านกันก่อนเลยนะครับร้านของเราเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มต้นที่ 20 บาทนะฮะ20 บาททำยังไง 20 บาทนี้คุณสามารถที่จะใช้บริการได้ถึง 10 นาทีนะฮะเดี๋ยวต้องจะมีตารางบอกเอาไว้ในรายละเอียดต่างๆนะครับนอกจากนี้ฮะจะช่วยทำให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สดชื่นนะฮะเรียกได้ว่า 10 นาทีนี่นะฮะสามารถที่จะทำให้คุณนั้นรีบูตของตัวเองนะฮะแล้วก็ทำให้มันสดชื่นขึ้นมาได้อะ ประตูของเราเป็นประตูอัตโนมัติฮะ เปิดปิดอัตโนมัตินะฮะนอกจากนี้เราจะมี เครื่องชั่งด้วยนะเป็นเครื่องชั่งที่โดดเด่นมากเพราะว่าด้วยคุณสมบัติของเครื่องชั่งนี้นะฮะก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสุขภาพนะฮะได้ถึง 12 ข้อเลย เอาเป็นว่า 12 ข้อนี้มีอะไรนะฮะมาดูครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการเผาผลาญไขมันหน้าท้องนะฮะมวลกล้ามเนื้อน้ำในร่างกายค่าออกซิเจนในเลือดน้ำหนัก ที่มัน เหมาะสมนะฮะแล้วก็ BMI นะฮะดัชนีอ้วนผอมเหมือนอย่างโต้งตอนนี้อยู่ในจัดว่าอ้วนนะฮะแล้วก็น้ำหนักอัตราการเต้นของหัวใจอายุร่างกายมวลกระดูกไขมันร่างกายนะฮะนี่ก็คือความโดดเด่นนะฮะคุณสามารถที่สแกนแล้วก็รายละเอียดต่างมันจะโชว์ออกมาแสดงผลในแบบดิจิตอลนะฮะ หรูหรามากอ่ะนะฮะเราเปิดทำการตั้งแต่7โมงเช้านะฮะถึง 20 นาฬิกา7โมงเช้านี่พบกันเลยนะฮะคือ หลายๆคนแบบอุ้ยบางคนมาเมื่อเช้ามาแล้วชะโงก จะเข้าไปใช้บริการยังไงเอ๊ะทำไมไม่มีใครอยู่เลยอะไรอย่างนี้อ๋อไม่ต้องฮะประตูเปิดปิดล็อกอัตโนมัตินะฮะคุณสามารถที่จะ แต่งตัวของคุณอย่างคุณมาแบบไหนก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้เลยนะฮะ พอเดินเข้ามานะฮะ เดินเข้ามานะครับก็จะเห็นได้ว่านะฮะเราจะมีในส่วนของการนวดเท้าแบบสั่นนะฮะสั่นเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าสั่นนะฮะ กระบวนการต่างๆนะครับได้ถูกวิเคราะห์และก็มีการทำงานวิจัยควบคู่กันมานะครับจึงทำให้การนวดแบบสั่นนี้นะฮะจะช่วยในเรื่องของ กระจายกระตุ้นในเรื่องของเส้นประสาทครับเพื่อนๆครับนะฮะเส้นประสาทต่างๆปลายเท้าใครที่ปวดปลายเท้านะฮะหรือว่าชาตามปลายมือปลายเท้าปวดน่องปวดต้นขาบนขาล่างนี่เลยฮะ การใช้งานไม่มีอะไรซับซ้อนครับนะฮะคุณสามารถที่จะ สอดธนบัตรตรงนี้ได้เลยนะฮะนอกจากนี้ เฮ้ยเจ๋งอ่ะตัวนี้สามารถชาร์จแบตได้ด้วย ระหว่างรอเพื่อนๆฮะสามารถชาร์จแบตได้ด้วยครับนะฮะนอกจากนี้คุณก็สามารถที่จะแตะนะฮะแตะนี่เขาจะมีให้เลือกใช้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่การซื้อ นะครับอันนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ใช้เป็นประจำนะฮะก็จะได้ความคุ้มค่าแล้วก็ได้มากกว่านั้นอีกนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของเวลานะครับมีพร้อมเพย์ครับนะฮะพร้อมเพย์ก็จะขึ้น QR code เราแตะอย่างนี้นะฮะแตะปุ๊บเขาก็จะให้เลือกเลยว่าเอากี่บาทกี่บาทนะฮะเราก็สามารถที่จะจิ้มได้เลยนะฮะ20 บาทก็ได้10 นาที30 บาทนะฮะก็จะได้15 นาทีนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆครับนะฮะเราจะมี True Money นะ Rabbit Line Pay นะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะสแกนจ่ายได้นะฮะหน้าจอของเราก็จะแจ้งวินาทีนะฮะคือมันง่ายมากครับมันง่ายมากมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะในยุคดิจิตอลแบบนี้นะครับเรียกได้ว่า มันมีความ มันมีคลาสที่มีความโดดเด่นนะฮะมันมีความเหมาะสมในยุคในสมัยที่ทุกคนใช้นะฮะเขาเรียกได้ว่าทัชสกรีนกันหมดแล้วนะครับนี่นะฮะความโดดเด่นตั้งแต่ต้นขานะฮะจนมาถึงช่วง สะโพกนะฮะสะโพกเอวนะครับแล้วก็มีแขนด้วยนะฮะตรงนี้แขนอันนี้จะเป็นถุงลมนะฮะที่จะคอยบีบนะฮะบีบต้นขาบีบแขนของคุณบีบแล้วคลาย บีบแล้วคลายเอาตรงนะคือเหมือนจริงมากเหมือนกับมีผู้ช่วยกายภาพบำบัดนะฮะที่จะทำให้คุณนั้นรู้สึกสดชื่นนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีส่วนถุงลมตรงนี้นะฮะมี ลูกกลิ้งนะฮะตั้งแต่ ก้นนะฮะที่จะเคาะนะฮะที่จะมีจังหวะของการเคาะจังหวะของการคลึงจังหวะของการสั่นแล้วก็การลื่นไหลนะฮะมายันแถวโซน ด้านหลังนะฮะแผ่นหลังของเรานะฮะมาถึง สะบักทั้งซ้ายและขวานี้ ถึงว่าถึงจุดมากๆนะฮะถึงจุดมากๆนอกจากนี้ก็ต้องคอบ่าไหล่ครับแล้วก็คลึงมายัน ศีรษะนะฮะศีรษะของเรานะฮะก็จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ผมเห็นหลายๆคนนะฮะเคลิ้มแบบทุกคนตื่นขึ้นมาฮะทำไมต้องตื่นฮะเพราะว่าเขาหลับไปเลยครับมันสบายมันรู้สึกผ่อนคลายชนิดว่าคือฉันนี่หลับไปเลยนะเธอ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีสุภาพบุรุษคือมันสุดมากๆนะฮะมันสุดมากๆมันสุด มันถึงความพึงพอใจมากมันถึงความพึงพอใจมากเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่มาใช้บริการภายในบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.นะฮะกิโลเมตรที่26เด้อพี่น้องเด้อกิโลเมตรที่26นะฮะ ปั๊มปตท.จิฟฟี่แวะมาเลยครับนะฮะกายจิตนะฮะโดดเด่นนะครับแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะฮะเพราะว่ารอบการทำความสะอาดของเราเนี่ยนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลแล้วก็คอยทำความสะอาดอยู่เป็นประจำเห็นไหมฮะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะในการที่เราดำเนินกิจการนะครับสำหรับกายจิตสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสะอาดสะดวกสบายและอากาศครับ อากาศมีผล ต่อการที่เรานะฮะจะดูแล ฟื้นฟูสุขภาพทั้งภายในและภายนอกนั่นเองครับเพื่อนๆครับก็นี่คือในส่วนของเก้าอี้นวดโครตอนนะครับที่อยู่ภายในร้านกายจิตแห่งนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ตอบโจทย์สำหรับ ความทันสมัยตอบโจทย์สำหรับวิถีชีวิตของผู้ที่ใช้รถใช้ถนน หลายคนนะฮะที่มีพฤติกรรมในการขับขี่ยวดยานพาหนะอยู่เป็นประจำนะครับรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับผ่อนคลายได้สบายอกสบายใจนะครับแล้วก็มีความสุขไปด้วยกัน กายจิต เก้าอี้นวดโครตอนสำหรับผมแล้วนะฮะขอบอกได้3คำเลยครับว่านวดดี ดีครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมและก็ทุกท่านที่มาให้บริการวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ